ปลัดขึ้นมาเป็นแทนเถอะเพราะว่าระหว่างข้าราชการกับนักการเมืองเนี่ยถ้าจะมีการโกงกันจริงๆอะนะนักการเมืองอะโกงเป็นร้อยๆเท่าพันๆเท่าอะแต่ข้าราชการจะโกงก็โกงเพียงแค่ มีอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ล้านหรอก เท่าที่ฟังมานะ
เหรอใช่เหรอเดี๋ยวมันจะเล่าให้คุณฟังนะ
อย่างเก่ง ครับ
ผมได้ข้อมูลมาว่าตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ย ได้เอาเจ้าแค่สวยแค่หวยแค่บ่อนเนี่ยนะเดือนหนึ่งเกินพันล้านอ่ะ
<laughs> ซึ่งข้อมูลจะแตกต่างละ ว่าข้าราชการประจำก็ไม่ธรรมดาในเรื่องนี้
ไม่ธรรมดา
ครับ เชื่อมโยงสืบเนื่องกันครับต่อครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับครับ
แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยข้าราชการ มันมีมากกว่าแต่โกงอย่างที่ท่านว่ามันน้อยกว่า
แล้วทำไมปลัดกระทรวงคมนาคมบางคนเนี่ยไอตอนจับตอนแต่งงานเต็มเงินเต็มบ้านเลยล่ะ
แต่
มันสรุปอย่างนี้ก็เป็นความเชื่อของท่านนะแต่ว่าผมพยายามเอาข้อมูลที่มาบางทีเราต้องดูเหมือนกันนะว่ายังไง
ต้องถือว่าเป็น
แต่ผมเคารพความเชื่อท่านแหละ
ครับ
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 งั้นอันนี้ก็อยู่ที่ในดุลพินิจของส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะครับ
ครับครับ
ท่านี้ก็ ผมก็ ขอเสนอความเห็นแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ประเด็นของท่านนี่ผมว่าไปเสนอตอนมีสภาประชาชนไปถกกันตรงนั้น
ครับ
ตอนนี้กำลังจะเน้นว่าจะให้เรื่องมันจบอย่างไรเป็นหลัก
ส่วน จะเปลี่ยนถ่ายอำนาจยังไงใช่ไหมครับประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญจะเปลี่ยนยังไงอำนาจตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ส่วนอบจอบตเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามีรายละเอียดเยอะนะครับ และถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยบอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องบอกที่ไปที่มาเขาก่อน และเขาต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วย
อะไรมันถึงบอกต้องไปคุยกันในสภาประชาชนซึ่งจะใช้อำนาจนิติบัญญัติต่อไป
ครับ เพราะจริงๆเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันจริงๆก็เริ่มจากข้าราชการนั่นแหละใช่ไหมครับ
หรือไม่คุณก็เข้าไปอยู่ในเครือข่ายกปปส.
อ่าครับ
จังหวัดคุณ แล้วก็เมื่อถ้าเปลี่ยนแปลงสำเร็จโชคดีเปลี่ยนแปลงสำเร็จคอยเสนอความเห็นมา
ทำเสนอเลยครับ
ครับ
ค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
โทรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอแสดงความเห็นเกี่ยว
สุราษฎร์ธานี
กับการปฏิรูปประเทศไทยนะครับ
ครับ
สวัสดีท่านวิทยากรทั้งทุกท่านนะครับนะ
เอาเลย
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับเข้าประเด็นเลยขอบคุณ
คือ
เชิญค่ะ
ท่านมาก
ข้อแสดงความเห็นอย่างนี้ครับนะ การที่เรา มวลชนที่ชุมนุมอยู่ที่กรุงเทพนะ จำนวนมากหลายครั้งหลายคราวมากสุดก็หลังสุดเมื่อวันที่ 9 4-5 ล้านคน ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไปด้วยไปทุกครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องรับความจริงของคณะกรรมการกปปสนะครับ ว่าทำไมจึงรัฐบาลไม่ยอมลาออก
เอาพูดมาหน่อยอยากฟังเนี่ย
เหตุผลอะไรครับ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าระบบทักษิณเขาวางรากลึกไว้ทุกส่วนราชการครับผม
อืม
คณะกรรมการปปสขอให้ทราบด้วยว่า
วางเครือข่ายไว้ครับ
เราจะแก้จุดไหนนะครับ เอามวลชนไปที่ตั้งนะครับมันออกไหมครับ10 ล้านมันก็ไม่ออกครับหน่วยคุ้มกันของมันคือตำรวจครับ
เออเอาละ
กับทหารบางจุดบางส่วน
อืม
นี่จุดแข็งของมันครับที่มันไม่ยอมลาออกเอาไป10 ล้าน20 ล้านมันไม่ออกทำไมมันนะครับเราพูดความจริงกันดีกว่า
อืม
ถูกถูกถูกเอาเลย
ครับ
เสร็จแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรให้มันออก เนี่ยสำคัญมากครับข้อนี้
ครับครับ
หนึ่งวิธีเอาออก โดยมันลาออกมันไม่ออกใช่ไหมครับข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สอง เราไปกดดันเอามวลชนกดดันมันออกไหมครับไม่ออกครับ
อืม
ข้อที่สามครับ อำนาจ ของตุลาการ องค์กรอิสระ จุดหนึ่งที่เห็นว่าเห็นแสงพอเห็นแสงอยู่บ้าง แต่เราก็ไม่มีอำนาจไปสั่งการเขาได้มวลชนครับ
อืม
มวลชนทุกคนที่ไปร่วมชุมนุมไม่มีอำนาจตามกฎหมายรองรับครับเรารับต้องรับความจริงกันได้ ทีนี้เราแก้ไขยังไงครับ แก้ไขอย่างเดียวคือครับเราต้อง สร้างมวลชนให้มันหนักแน่นและมั่นคงมากกว่านี้ครับ
ครับ
เพราะเราใช้ไม่ใช่ใช้เวลา3 เดือน2 เดือน1 เดือนอะไรที่เรากำหนดมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการ ขอให้ตระหนักว่ามวลชนที่เราไปอยู่นั้นต้องรับความจริงว่า ข้อที่หนึ่งครับนะ มันต้องอ่อนล้าเป็นธรรมชาตินะของคนนะต้องทำมาหากินครับยอมรับความจริงกันบ้างครับ เพราะฉะนั้นนะการที่ไปชุมนุมมาครั้งคราวได้ แต่ให้ยืดเยื้อมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที <laughs> นี้มันเอาเนี่ยไพ่เนี่ยเป็นถือเอาเปรียบอ่ะคณะกรรมการปสผมรู้ว่าทุกท่านที่เสียสละเป็นคนกล้า เป็นคนจริงเป็นคนตั้งใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์จริงยอมรับ แต่เนี่ยเราแก้ไขปัญหาไม่ได้จุดนี้ครับ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้หนึ่ง ขอข้อเสนอของผมนะครับนะ ต้อง สร้างมวลชนครับ โดยที่คิดแล้วนะที่ท่านพวกท่านคิดอยู่นะครับคณะกรรมการกปปส.ประจำจังหวัด แต่ข้อแรกนี่การคัดเลือกคณะกรรมการนะอย่าเห็นมองคนใกล้ตัวนะครับนะเนี่ยจุดบอดนะระวังครับ
ครับ ครับ
ที่หมอบสลายเพราะจุดนี้หนึ่งต้องดูคนที่ว่าที่เราพาคนไปสนับสนุนนะที่ไปชุมนุมทุกครั้งมีอยู่สองคนครับหนึ่งผู้เสียสละออกทุน
ครับ
นำคนไปข้อสองเสียสละทั้งรถทั้งคนไป
ครับ
อย่าลืมข้อนี้เด็ดขาดครับท่านครับ
ครับครับขอบคุณมาก ครับ ให้เลือกคนเสียสละมาเป็นกปปสครับ สายสุดท้ายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านได้เลิกท่านชัยวัฒน์และท่านสุภาพสตรีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
เชิญครับ
ค่ะ
อย่างนี้เอาสั้นๆหมดเวลาแล้วก็
<laughs> กำแพงเพชร
อ ย่าเพิ่งมาติติงกันเลยให้จบก่อนค่อยว่ากันนะ
สิ สิริวัฒน์ครับ
แล้วก็ท่านชัยวัฒน์ ท่านที่เห็นนั่นน่ะมันไม่ใช่สินสอดสินบนนะ
<laughs>
สินบนที่อยู่บ้านรัฐมนตรีน่ะสินบนทั้งนั้นน่ะ
โอ้สินบน
อ๋อสินบนเหรอ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือธงชาติล้มไม่ได้ชาติก็ล้มไม่ได้ครับนะฮะวันนี้จะพูดท่านสุภาพท่านผบ.สสนะ
เออ
ท่านบอกธงชาติล้มไม่ได้ชาติก็ล้มไม่ได้ครับในฐานะผมเป็นคนไทยคนหนึ่งอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ท่านบอกว่าขอเปิดให้ตำรวจให้กินข้าวกินน้ำท่านอย่าแก้ปัญหาปลายเหตุท่านดูต้นเหตุมาจากอะไรตำรวจได้ปิดกั้นไม่ให้ประชาชนกินข้าวกินน้ำ1 วันจำได้ไหม
อืมครับ
คุณนิติกรนั้นพูดถูกแล้ว
นิธิธรครับ
ต้องดัดสันดาน
ครับ
ให้รู้สึกซะมั่งว่าคุณทำกับคนไทยด้วยกันนี้เป็นยังไงนั้นท่านอย่าแก้ปัญหาปลายเหตุและที่ท่านบอกว่าท่านไม่รู้น่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับบทพลเอกมันค้ำท่านอยู่ท่านไม่รู้ผิดรู้ถูกหรือไงแค่สองอย่างเท่านั้นเองง่ายๆ
ครับ
อันไหนผิดท่านอย่าไปแตะอันไหนถูกท่านเอาแล้วประชาชนก็ทำทุกวันนี้เขาทำสิ่งที่ถูกครับ
ครับ
ท่านอย่ามาเลี่ยงเลยเลี่ยงบาลีตั้งแต่ลูกน้องท่านแล้วยืนข้างประเทศไทยอ่ะผมก็ตอบได้ ฮะอย่าเลยครับท่านพูดความจริงดีกว่านะฮะเพราะว่าดูแล้วมันเบื่อยิ่งดูยิ่งเบื่อแล้วท่านพูดวกวนมากเมื่อวานเนี่ยผมดูแล้วเวียนหัวความดันขึ้นนะฮะท่านเป็นชายชาติทหารท่านต้องทำให้ดีกว่านี้อย่าทำอย่างนี้คุณคิดแค่ถูกกับผิดแค่นั้นประเทศอยู่ได้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมกลับแปลว่าที่พูดอ้อมๆเนี่ยบอกถึงความซับซ้อนของปัญหา
อืม
พูดพามา แทนที่จะช่วยแก้ปัญหาอาจจะช่วยเพิ่มปัญหา
อืม
แล้วมันสะท้อนถึงความมีอิทธิพลของคณะ พรรคการเมือง แม้แต่กองทัพแห่งชาติก็ต้อง ละเอียดละออระวังท่าที
ครับ
แต่ถ้าคณะพรรคการเมืองไม่มีอำนาจอิทธิพลขนาดนี้มันก็ผงผางพามากได้
ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นนัยสำคัญ
มิฉะนั้นมันอาจจะเกิด การเข็นฆ่าระหว่างพี่น้องประชาชนได้เพราะพี่น้องประชาชนก็ยอมรับการยุแยงตะแคงรั่วจากคณะพรรคการเมืองยอมรับ เงินค่าจ้างจากคณะพรรคการเมืองอยู่และคณะพรรคการเมืองก็มีเงินมากมายเหลือเกินอยู่
ครับ
ผมยังมองมุมอย่างนี้อยู่
เพราะความละเอียดอ่อนตรงนี้ฟังจาก8สายแล้วก็แสดงความคิดเห็นผ่านประเด็นมาอีก3ประเด็นว่า แน่นอนรัฐบาลจะไม่ยอมลาออกแล้วก็อยากให้ทหารแสดงความเด็ดขาดตรงนี้ตกลงจะสรุปสั้นๆ
เด็ดขาดวันนี้ผมยังเชื่อว่าเขาจะใช้วิธีกึ่งทางการกับตัวนายก
ตรงนี้ยังไง
ให้ลาออก
ครับ
แต่พอมีเวลาที่เจ้าตัวไม่ยอมปฏิบัติเขา ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไป
ครับ
เหมือนขั้นตอนที่เปิดโอกาสให้อดุลแสงสิงแก้ว เปิดใจตัวเองซะยังไงแล้วก็จบไปแล้วขั้นตอนเมื่อวานก็ผ่านไป
ครับ
อดุลก็ว่าของอดุลไปรับผิดชอบชีวิตตัวเองไป วันนี้บ้านเมืองมาถึงตรงนี้แล้วก็แสดงว่าตำรวจเนี่ยผู้นำตำรวจไม่อยู่ในกรอบ ของการมีตำรวจ แห่งชาติ
ครับ
มันกลายเป็นตำรวจที่รับใช้นักการเมืองก็เป็นจริงพิสูจน์จาก สิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากผลของการตัดสินใจรองรับคำพูดของนายสุเทพ เทือกสุบรรณ
ครับ อันความจริงทั้งหมดวันนี้พี่น้องประชาชนก็คงเห็นว่าในปัจจุบันธรรมขณะนี้ เท่าที่ท่านชัยวัฒน์ได้ประมวลให้พี่น้องประชาชนฟังผมสรุปได้ประมาณสัก7ประเด็นนะครับก็คือ เศรษฐกิจตกต่ำเวลานี้ไม่ได้เกี่ยวกับการชุมนุม มวลมหาประชาชน
เหตุ
เหตุครับ
แต่การชุมนุมเป็นปัจจัยเพิ่มทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาอันนี้จริง
ครับ อันที่สองคือมวลมหาประชาชนช่วยกันต่อต้านกบฏของชาติ มวลมหาประชาชนเป็นเจ้าของสิทธิ์ไม่ใช่กบฏ
อันนี้คือความจริงในใจของประชาชนที่ทุกคนจะต้องยอมรับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปยอมรับว่าเป็นคู่กรณีกันไม่ใช่
ครับเพราะถือว่าประชาชนเป็นเจ้าของ
ไอ้พวกที่มาบอกว่าประชาชนเป็นคู่กรณีรัฐบาลแล้วคนที่สรุปงี้คุณจะทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ครับ ประเด็นที่3คือบ้านเมืองเสียหายทุกวันนี้จากระบอบทักษิณเป็นต้นเหตุ ถ้าไม่กำจัดระบอบทักษิณปัญหาประเทศชาติแก้ไม่ได้
ใช่ จะจบได้ไงคุณเอาต้นเหตุมาเกี่ยมาต่อรองผลประโยชน์ร่วมกับประชาชนที่จะคุ้มครองผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองตามมาตรา
ครับ
71
ครับ การจะปฏิรูปการเมืองเพื่อแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
ถ้าเลือกตั้งเข้ามาเขาก็มาอ้างเรื่องการครองอำนาจต่อไปแล้วอำนาจที่จะต้องปฏิรูปต้องใช้อำนาจบริหารและนิติบัญญัติในการปรับกฎหมายในการปรับกติกาในการใช้อำนาจบริหารตั้งงบประมาณเมื่อเขามาคุมหมดแล้วจะปฏิรูปจากอะไร
ครับ ครับ ก็จะทำไม่ได้เพราะคนเหล่านี้คือสาเหตุของปัญหาประเด็นที่5รัฐบาลรักษาการครม.รักษาการลาออกได้ตามกฎหมาย
พูดไปเรื่อย ไอ้นี่ไม่ต้องพูด
ครับประเด็นที่6การเลือกตั้งสามารถขยายได้ตามกฎหมาย
ถูกก็เคยเกิดมาแล้วในประเทศไทยไง
ครับ
ที่มีการประกาศเลื่อนการเลือกตั้ง
ครับ ประเด็นที่7มาตรา7สามารถใช้ได้เกิดรัฐบาลประชาชนได้และเกิดสภาประชาชนได้
ใช่ เพราะว่าจริงๆเนี่ยวันนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็คนร่างเขาก็ไม่ได้หมูหรอก
ครับ
ไอ้ที่เขาบอกว่าไม่ได้เขียนพระโธ่ที่ไม่ได้เขียนก็ถึงเอามาตรา7คุมไว้
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ผมตีความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเข้าข่ายแล้วบางคนก็ว่าต้องเป็นทางการต้องอะไรมันก็เลยยื้อพอยื้อต่อไปผลคืออะไรผลก็คือไอ้คณะที่ จะต้องบ่อนทำลายประเทศชาติก็ครองอำนาจต่อ
ครับ
ฉะนั้นไอ้ที่ยื้อมาอ้างกฎหมายต้องการให้ระบอบทักษิณครองอำนาจต่อไปต้องรู้ความในใจอยู่ตรงนี้
เพราะประชาชนก็ต้องเท่าทันและเข้าถึงสิ่งเหล่านี้และสิ่งที่จะทำได้เวลานี้คือช่วยกันจัดตั้งกปปส.ประจำจังหวัด
อันนี้เหมือนที่โทรมาสุราษฎร์ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ประชาชนจะมาอะไรก็จะตั้ง
ที่จังหวัดนั้นๆให้มีความแข็งแรงขึ้นครับ
โดยทฤษฎีก็ต้องจัดตั้ง เพื่อให้คณะกรรมการเป็นตัวแทนมวลชน
และนัดหมายเป็นครั้งๆครับก็ถือว่านี่เป็นข้อสรุปจากรายการที่ท่านได้ประมวลมาให้พี่น้องประชาชนนะครับน้องกิ๊บมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเวลาหมดแล้ว
ในขอบเขตทั่วประเทศใช่
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ครับ
เอาไม่มีก็เวลาหมด
แต่งั้นเราก็พบกันใหม่
ในครั้งหน้าค่ะวันอาทิตย์หน้าค่ะ
วันอาทิตย์หน้านะครับ ครับวันนี้ผมน้องกิฟต์ท่านชัยวัฒน์ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ